แล้ววันนี้ผมก็ได้กดแรงมาเจอพี่เมฆ 4YES เฉยเลยเล่นโรมชนกันด้วยนะคลิกซี่ยืนกลางแม่น้ำแบบนี้เพื่อนโผล่หมดแล้วก็หวาดเจี๊ยบครับฟิกงัดไปหนึ่งทีโรลิออนเหยียบซ้ำแล้ว first blood เป็นที่เรียบร้อยครับตรงนี้ เรา move มาที่เลนล่างสักนิดนึงครับเอ้าเจอแรคคูนอยู่ในพุ่มเฉยเลย แต่ว่าตรงนี้โฟกัสไปที่เรนดอร์ก่อนครับยกเรนดอร์มาได้แต่ว่าโดนพี่เมฆ 4YES คัดไว้ครับตรงนี้แต่ว่าพี่เมฆเขาก็เจ็บอยู่นะเจ็บ flicker ไปแล้วตรงนี้ แล้วทางเลนบนเราอย่างตึงเก็บ double kill มาได้ครับป่า off เราอย่างโหดโดยการเก็บ double kill ตรงนั้นนะครับสามารถทำให้เราได้มังกรตัวนี้ไปได้ เฮ้ยแล้วลิกเตอร์ว้ามาแบบนี้มีเรื่องกันอย่างแน่นอนนะครับทำการตั้งรับได้ดีเลยคีร่าจะมาโดดเพื่อนเราเรางัดมันก่อนเลยครับโอ้โหเปิดก่อนได้ปุด แล้วคีร่าเขาอยู่ในกำแพงครับโดดเพื่อนเราอีกหนึ่งทีครับเราโฟกัสไปที่การฝั่งพี่เมฆ 4YES เลยเพราะเราหยิบมาได้แก้ทางกันแล้วตรงนี้เราต้องมีชั้นมีเชิงกันนิดนึงครับเพราะมัน fight 4 ต่อ 4 คนเท่ากันแล้วเยน่าปิดแบบนี้ครับเหมือนจะมีศพกันอย่างแน่นอนลิกเตอร์ทำการเข้าเพื่อนเราไปก่อนแต่เราก็งัดลิกเตอร์กลับมาได้ครับแล้วตรงนี้โรยอนเหยียบ2โอ้โหยังสวยเลยแล้วคิกซี่ฟิกยกโอ้โหหิวไปไหนเพื่อนเราไปลงตัวน้อยนะเพื่อนจังหวะนี้อยู่กัน3คนครับผมมันเคี้ยวจัดเลยงัดเอลดอร์ไปก่อนหนึ่งทีฮะโอ้โหแล้วตรงนี้ลิกเตอร์ผมมาจากไหนเนี่ย โอ้โหฝังไว้ก่อนเลยยังไงผมก็ตุยว่ะ แต่ว่าเพื่อนฝากต่อด้วยนะเก็บเอลดอร์ไปได้1คนนะฮะแล้วก็คิกซี่ก็อีก1คน จากนั้นนะครับลิกเตอร์ที่อยู่ในพุ่มครับทำการดักพุ่มซุ่มโจมตีเพื่อนเราแต่ว่าก็ทำได้แค่นั้นครับงัดได้1ทีแล้วก็จากโลกนี้ไปเอรันดอร์อยู่คนเดียวแบบนี้ครับสงสัยต้องจัดโต๊ะจีนให้หน่อยแล้วงัดไปก่อนทีโอ้โหงัดไม่โดนชิบหายแล้วไงเพื่อนตายด้วยว่ะโอ้โหแล้วเพื่อนเหมือนจะระยะจะไม่ถึงด้วยแหละ ชิบหายแล้วกำเนิดใหม่แห่งสายเลือดเหมือนจะเกิดใหม่ทั้งทีก็จากโลกนี้ไปซะแล้วโอ้โหโดนยกอีกมดตีมาปิดเขาจริงปะเนี่ยเฮ้ยแล้วมังกรจะเป็นของใครครับเพื่อนเรากดพอดีทำได้สวยงามว่าเนี่ย 4YES เข้าไปแบบนี้มันจะพื้นลื่นนิดนึงครับตรงนี้ 4YES ชวนเขาชุบตัวเองไปก่อนครับหนึ่งทีแล้วฟิกดีผมฟิกไล่ตามโอ้แล้วเก็บ kill ไม่ได้ครับโอ้โหยกลอยสูงต้องกดลาไปก่อนหนึ่งทีแล้วตอนนี้ฝั่งคิกซี่ที่อยู่ด้านหลังได้แล้วฟิกเตอร์เข้ามากันโอ้ตายแล้วโอ้ยดัวจังวะ แล้วคิกซี่ที่อยู่กลางคนเดียวแบบนี้โดนฟิกกันไปก่อนหนึ่งทีแล้วทำการ flicker หนีผมทำการฝังตามไปครับตรงนี้โอ้โหปล่อยไปเลยครับตรงนี้เพื่อเราเก็บ kill ได้อยู่แล้วแล้วจังหวะนี้เจอริกเตอร์สวัสดีครับเดี๋ยวผม move ไปเลนล่างนิดนึงนะแล้วแรคคูที่กำลังเกิดมาตรงนี้งัดไปก่อนครับหนึ่งทีแล้วจังหวะนี้โรลิออนมาเติมอย่างสวยงามเหยียบไปที่ตีมี่ครับแต่ว่าโฟกัสไปที่คีร่าครับผม แล้วเหยียบไปตรงนี้ผมต้องการจูลิกเตอร์นิดหนึ่งปั๊บปั๊บปั๊บเดี๋ยวบอลนับตัวนี้มันพริ้วอะดิ แล้วจังหวะนี้ริกเตอร์ตุยไปเลยครับผมแล้ว fight Dark Slayer ตรงนี้โรลิออนเหยียบไปก่อนครับแล้วยกไป2ตัวผมฝั่งอีก2ตัวโหมันจะรอดยังไงครับผมตรงนี้แล้วพี่เมฆ 4YES ชุบมาได้ถึง2คนเลยนะตรงนี้โอ้โหเอลันดอร์แม่งจูกโหดจังวะ เอาเก็บเพื่อนเราไปก่อน1คนด้วยเอา ตอนแรกกับเพื่อนเราไปอีก1คนโอ้ยมันโหดไปไหนวะเนี่ยเราเป็นท้ายก่อนตัดสินครับตรงนี้โรลิออนยกไปถึง2คนตรงนี้ล้างให้เลยแล้วงัดคิกซี่ไปก่อน1คนเก็บ kill ไปได้ครับตรงนี้เราริกเตอร์สไลด์สลามาตรงนี้โอ้โหแต่ว่าเพื่อนเขาตายกันหมดแล้วนะแล้วอยู่ในกลางวงล้อมแล้ว3คนแบบนี้รอดยากครับ แล้วเข้าไปจบเกมกันเลยสำหรับเกมนี้งัดไปเลยครับผมทำการจบเกมไปที่เรียบร้อย